Feedback เป็นยังไงบ้าง กระแส โอ้โห
ค่ะ ดีมากดีมากดีถึงขั้นที่ว่าเราไปอเมริกาทัวร์คอนเสิร์ตที่อเมริกาอะไรเงี้ยแฟนคลับที่นู่น
อืม
หรือคนที่ไม่ใช่แฟนคลับเรา ร้านอาหารก็เปิดดู
อ่า
เออก็ก็ดีค่ะดีมาก
มันถือเป็นการเขาเรียกว่าสร้างเราให้แบบว่า คนคนที่ปกติเขาจะรู้จักเราในฐานะนางงามเนาะตอนนี้กลายเป็นว่าเหมือนคนส่วนใหญ่จะรู้จักเราในฐานะนักแสดงแล้วเรารู้สึกไงบ้าง
ๆใช่ อยากใช้คำว่าแบบโคตรดีใจ มันเหมือนแบบ
อ่า
เราก็รอเวลาที่จะถูกค้นพบสักทีหนึ่งว่าเฮ้ย เราก็มีความสามารถที่อยากจะ
อืม
เป็นอีกหนึ่งความฝันของเรากับการเป็นนักแสดงเด็กต่างจังหวัดอะแม่ มันเป็น feel แบบว่าเราเคยดูทีวีเห็นนักแสดงอะไรเงี้ยแล้ววันเนี้ยเราได้ไปอยู่ตรงจุดนั้น
อ่าอ่า อืม
ก็ตั้งใจทำทุกโอกาสให้ดีที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็พอ feedback มันดีก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เราเหนื่อยมา มันหายไปหมดเลย
อืมเพราะหลายคนเขาบอกว่าชื่นชมเรามาก ไม่ว่าจะแบบแม้แต่นักแสดงด้วยกันเองก็ยังชื่นชมเลยว่าไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นเป็นละครเรื่องแรกสำหรับเรา
ก็ก็ ขอบคุณทุกคำชมที่ทำให้หนูรู้สึกหนูไม่ได้ดูแค่คำชมเดียวนะแม่คือเวลาเราดู feedback ใน Twitter สวัสดีค่ะ แล้วก็มีแบบดูว่าเอ๊ะมีใครอยากจะติอะไรเราบ้างอะไรเงี้ยก็มีแบบอยากให้เราพัฒนาด้านนี้ด้านนี้ก็เก็บไว้แล้วก็เอาไว้พัฒนาในด้านผลงานการละครของเราต่อไป
อืม อืมถามนิดนึงล่าสุดพี่ณวัฒน์เริ่มใจอ่อนมากหรือยังแอบเห็นเมื่อกี้เขามีการคุยกัน ไม่หยุดเลย
หนูก็บอกว่าแต่ก็เข้าใจได้ว่าปีนี้มันมันเต็มไปแล้วว่าเดี๋ยวมันจะมีอีกสามเรื่องที่ยังรอ
อ่า
on อยู่อะไรเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นต้นปีหน้าซึ่งก็บอกทางบอสว่าแบบหนูก็อยากเล่นนะอยากได้แบบหนังผีสักเรื่องนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าทางพี่
อืม อืม
พี่ป้อนเขาก็แบบว่าเออแบบอยากให้เราได้ลองทำในสิ่งที่เราอยากทำดูว่าจะออกมาเป็นยังไง
อืม
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ความใจอ่อนของเขาป่าเลย
ดูด้วยอ่างตามองอยู่ตลอด
เออ อ่ะถามนิดนึงในฐานะผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์กับปีหลินที่ผ่านมา โดนหนักมาก สุดท้ายแล้วเหมือนทุกคนอะย้อนคำพูดเราว่า ไหนความเป็น beauty queen อยู่ไหนสำหรับหลินเรารู้สึกไงบ้าง
เอ่อก็ต้องรอดูตอนน้องประกวด เอ็ม จี ไอ
อืม
ในเดือนธันวาคมนี้ว่าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยจริงๆเขาอาจจะทำได้ก็ได้
อืม อ่า
มาตอนปีหนูก็โดนเยอะโดนฉ่ำเหมือนกันแต่สุดท้ายคือถ้าเราทำให้มันเต็มที่ทำให้คนมองข้ามในจุดที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่จุดจุดอ่อนของเราอะไรเงี้ยก็มันก็อยู่ที่ตัวน้องว่าน้องจะพูฟตัวเองยังไง
อืมอืมอืม อืม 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 เพราะหลายคนก็สงสัยว่าสรุปแล้วในการคัดเลือกนางงาม คนที่จะมงใหญ่เนี่ย เรามีส่วนมากน้อยแค่ไหนในการที่เลือก
จริงๆวันที่ตัดสินนะเราก็อยู่ในวงด้วยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องฟังเสียงส่วนมากว่า
อืม อืม
เขาเขาเอ่ออยากได้ feel ไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งหลายๆคนเขาก็ลงมติพร้อมกันว่าโอเคเป็นเป็นน้องหลินซึ่งส่วนตัวเราอ่ะเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันคนที่ยืนอยู่บนเวทีไม่มีใครทำแย่ทุกคนก็คงทำดีที่สุดแล้วแต่อยู่ที่ความชอบไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเลยจริงๆ
อืม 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 อืม
ก็มีออกแสดงความคิดเห็นแต่สุดท้ายต้องฟังเสียงข้างมาก
อืม กับการโดนเปรียบเทียบกับเราล่ะ
อย่าเลย
หลายคน ทุกคนเปรียบเทียบหมดเลยว่า ดังสู้เราไม่ได้งานน้อยนู่นนี่นั่นโน่น
หนูว่าทุกคนมีช่วงจังหวะเวลาชีวิตไม่เหมือนกัน อย่างเราเราก็อยู่มาตั้งนานเราก็เพิ่งจะมาพลุเพิ่งจะมาดังช่วงเวลาเวลาประมาณเท่านี้ก็เหมือนกันอาจจะมีช่วงจังหวะเวลาของน้อง
อืม อืมอืม
ไม่แน่ก็อาจจะเล่นภาพยนตร์เล่นละครแล้วอาจจะดังขึ้นมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งตอนนี้ก็ให้เขารักษามาตรฐานของตัวเองเอาไว้ อย่าให้ตัวเอง drop พยายามพัฒนาตัวเองต่อไปอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า
อืม อืม
อย่าอย่าอย่าไปเปรียบเทียบกันเลยว่าเดี๋ยวน้องมันก็จะรู้สึกแย่
อืม
เราเองเราก็ไม่ได้รู้สึกดีว่ากับการชมคนนึงหรือว่าไปกดอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็มันก็ไม่ค่อยดี
อืม อืม กับดราม่าที่มันมีเข้ามาในกองกับประเด็นที่ว่าหลินมงเอาจริงๆเราได้มีการคุยหลังบ้านกันไหมหลังหลังหลังจากเนี้ยว่าแบบปีหน้าเราจะเลือกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมีแค่คุยว่าธีมปีหน้าจะเป็นยังไง เพราะว่าส่วนตัวหนูก็รู้สึกว่าโอเคในปีก่อนปีเนี้ยปีปัจจุบันเนี่ยคือความเป็น
อืม
beauty queen อ่ะหลาย ๆ จังหวัดค่อนข้างน้อย
อ่า
หนูก็ยังอยากดึงกระแสของ ดึงกระแสของความเป็น beauty queen กลับมา
อืม
เพราะว่าสุดท้ายแล้วคือแฟนนางงามก็คงอยากจะเห็นในสิ่งที่เราอยากเห็น ถึงแม้ว่าตัวหนูเองตอนหนูประกวดหนูจะไม่ใช่
อืม
beauty queen จ๋าขนาดนั้นแต่เราก็ยังรู้สึกว่า
อืม
ไอความเป็น beauty queen มันก็ยังต้องมีอยู่ดี
อืม
มันถึงจะสนุกอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องรอดูในในปีหน้านี้ว่า แต่ละคนจะมาที่ทางไหน ก็ภาวนาให้สาย
อืม
beauty queen มาประกวดเยอะๆ เพราะว่ามันก็สามารถต่อยอดจากตรงมิสแกรนด์เนี่ยไปได้เยอะเหมือนกันในแต่ละคน
อืม อืมแต่เหมือนผู้ผู้เข้าประกวดในแต่ละจังหวัดที่เริ่มเปิดตัวมาตอนเนี้ยสาย influ จะค่อนข้างเยอะมาก อืม
จริงๆ influ ได้ค่ะ แต่ว่าในความเป็น influ ก็ต้องมีความเป็น beauty queen ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออมาได้มาได้แล้วก็
อืม
open หลากหลาย
อืมสำหรับอิงฟ้าคือเรายังยืนยันว่า สำหรับปีหน้าเราก็ยังมองหา beauty queen อยู่
ก็ยังหาอยู่ หนูก็ยังยังรู้สึกว่า เอ่อมิสแกรนด์อะความเป็น beauty body brain
อืม
มันเป็นจุดจุดเด่นที่สุดแล้วอะในในการประกวดนางงาม
อืม
ส่วน business มี business เนี่ยมันเป็นตัวเสริมที่ทำให้แต่ละคนคนนั้นต่อยอดไปด้านด้านธุรกิจได้ โดยที่มันก็เหมือนแบบถูกคนซื้อผู้บริโภคซื้อต่อยอดให้กับตัวเองแล้วก็องค์กรได้
อิงฟ้าขออนุญาตถามกับการทำงานร่วมกับน้องชา ก็เกิดกระแสดราม่าว่าเหมือนเราทำงานไม่ค่อยมองหน้ากันอะไรอย่างเงี้ยเรา
เออล่าสุด เออเราอยากอธิบายไงบ้างกับกับงานแฟชั่นโชว์ล่าสุด
อธิบายยังไงให้คนที่ไม่เข้า
มันก็เป็นตามภาพที่ทุกคนเห็นนั่นแหละ ก็คือเป็นก็ไม่ได้คุยกัน ถามว่าทะเลาะกันไหมก็
อ่า
มันไม่ได้เป็นเชิงทะเลาะ แต่ว่าแค่เหมือนยังไม่ได้ ไม่ได้เปิดอกคุยกันว่าแบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะคืออะไร เริ่มจากแบบว่าเธอไม่คุยฉันก็ไม่คุยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าปัญหาหลักๆอ่ะมันคืออะไร ก็วันเนี้ยก่อนที่จะมางานก็ได้มีการพูดคุยกันแล้ว
อืม อ่
ว่าเฮ้ยเราไม่โอเคเรื่องอะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่น้องไม่โอเคเรื่องอะไรเปิดใจคุยกัน
อืม อืม
ก็สุดท้ายก็หาจุดตรงกลางเจอแล้วว่าควรจะต้องทำงานด้วยกันแบบไหน ใช้ชีวิตด้วยกันแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีทั้งเรื่องที่เราเราบอกได้แล้วก็บอกไม่ได้
อืม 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 ปัญหาที่มันเกิดขึ้นนี่มันเกิดขึ้นก่อนไปทัวร์หรือว่าเกิดขึ้นตอนทัวร์
จริงๆมันมีมานานแล้ว แต่มันมันเป็นการสะสมมากกว่า
อ่า
มันมีมานานที่พอเริ่มสะสมมากๆมากๆมากๆมันก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ทุกคนเห็นแบบนั้นไปอะไร
ทางทางบอสมีพยายามจะเป็นตัวกลางในการแบบ
เออ
ให้คุยกันหรืออะไรอย่างนี้ไหม
ก็มีก็มีเหมือนเขาก็บอกว่าแบบว่า เอออยากให้ อยากให้แบบเปิดใจคุยกันอะไรอย่างเงี้ย เพราะส่วนตัวหนูเองหนูก็ไม่เคยมีปัญหากับใคร เพราะเราก็ทำงานด้วยกับทุกคนหรือกับน้องๆอะไรเงี้ย เราเองเราก็อยากรู้ว่าปัญหามันคืออะไร เพราะฉะนั้นมันก็ต้องคุยกันแบบเปิดใจ
อืม
ซึ่งวันนี้หนูก็ หมดเกลี้ยงแล้วพูดหมดเกลี้ยงแล้วในสิ่งที่เราอยากให้เข้าใจซึ่งกันและกัน
อืม
เวลาที่เราเห็นแฟนคลับเข้ามาแบบคอมเมนต์หรือทวีตเรื่องนี้แบบอะไรเยอะๆเรารู้สึกยังไงเราจัดการกับตรงนั้นยังไง
เออเราเรารู้สึกไงบ้าง
จริงๆก็รู้สึกแย่ อันไหนที่เป็นการแนะนำเพื่อ เพื่อแนะนำจริงๆ
อืม
ติเพื่อแนะนำอ่ะเราก็นำมาคิดไตร่ตรองแล้วก็ทบทวนดูว่า เอ้ย เราก็ควรจะปรับตรงไหนบ้าง แต่อันไหนที่เป็นการติเพื่อสร้างความเกลียดชัง
อืม
หรือกดหรือดูถูกหรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยคือหนูก็ปล่อยผ่านปล่อยผ่าน เพราะว่ามันก็มันมันมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะ แต่ว่า strong ก็ก็มันก็มีภูมิคุ้มกันในระดับหนึ่งที่รู้สึกว่าอันไหนที่มันเป็น toxic เราก็จะไม่เก็บมาใส่ใจอะไรเงี้ยก็ปล่อยผ่าน
เพราะเพราะเพราะสุดท้ายแฟนๆก็จะไปกดดันกับป๊าป๊าว่าแบบอิงฟ้าชาล็อตอย่างนี้อย่างนี้อีกแล้ว
เออ
เขาก็บอกเขาก็บอกเขาบอกว่าเหมือนแบบเออทางบริษัทเนี่ยก็เหมือนแบบโดนมาว่าอยากให้มีการคุยกันจริงๆจังๆ
อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งก็เนี่ยแหละก็เลยวันนี้วันนี้ก็เลยได้มีการเรียกคุยกัน
อืม
ใช่
พี่ขออนุญาตถามนิดนึงกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเราแอบกังวลไหมว่ามันจะวนกลับมาอีก เพราะเมื่อเมื่อกี้อิงฟ้าก็บอกเองว่ามันเป็นปัญหาที่สะสมมานานแล้ว การที่เราเคลียร์วันนี้เราถือว่าเราเราเปิดใจแล้วเรากังวลไหมว่ามันจะวนกลับมาอีก
จริงๆก็ไม่ ก็ถือซะว่าเราได้พูดแล้ว จะ ข้างหน้าจะเป็นยังไงก็ก็คงอยู่ที่ คนสองคนแล้วแหละ ว่าว่าจะปรับหรือว่าไม่ปรับอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าส่วนตัวกลัวไหมก็คงไม่กลัว เพราะว่าคิดว่าวันนี้เราทั้งคู่ก็คง เปิดใจคุยกันแบบดีที่สุดแล้ว
แต่หลักๆเป็นเรื่องของการทำงานไหมอิงฟ้าหรือไม่
ก็ด้วยก็ด้วยเรื่องการการใช้โซเชียลเรื่องการทำงานเรื่องการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการวางตัวต่างๆอะไรเงี้ยมันก็มีเล็กๆน้อยๆที่คนอื่นไม่รู้แล้วเรารู้กันสองคนว่าแบบอะไรควรจะจะทำไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยก็มี
เรามีอะไรอยากบอกแฟนคลับไหมที่แบบว่ายังรู้สึกว่าแบบ
บอกเออ
อิงฟ้าต้องอยู่กับชาล็อตอย่างเดียวต้องต้องเล่นซีรีส์ต้องเล่นละครแต่กับชาล็อตอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆหนูสามารถเล่นได้การเป็นนักแสดงหรือว่าการเป็นการอยู่ตรงนี้มันสามารถทำงานร่วมกับใครก็ได้
เออ
ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า fix ที่คนคนเดียว คือเราสามารถทำได้หมดกับทุกคนกับน้องหนูก็เล่นได้
อืม
เราก็มั่นใจในความเป็นมืออาชีพของเราว่า อย่างเรื่องที่เราเล่นด้วยกัน Love Fury ก็ก็ออกมาได้ดี ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเอ่อ อะไรที่มัน เป็นการติเพื่อก่อหรือว่าเราสองคนนะยินดีรับฟังอยู่แล้ว มันก็เลยเกิดการคุยกันในวันนี้ แต่ถ้าไหนที่ติเพื่อความสะใจหรือว่าติอะไรก็ต้องขออนุญาตมองมองข้าม เพราะเรายังต้องทำงานอีกเยอะมากๆ มีหลายสิ่งหลายอย่าง มันไม่ใช่แค่แบบว่าจุดที่เรายืนจุดนี้จุดเดียว มันยังต้องแบบไหนจะ part นางงามไหนจะ part
อื ม
มันรอบตัวเราไปหมดเลยไม่งั้นหนูจะเป็นบ้า
เออ
เออ
เออแล้วก็ไม่งั้นคือจะเป็นบ้าจริงอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องแบบวางได้ก็วาง
เออ
แล้วก็ฟังเท่าที่ควรจะฟัง
อืม
มันไม่ส่งผลกระทบต่อซีรีส์ที่เรากำลังจะมีด้วยกันใช่ไหม
จริงๆก็ไม่นะ หนูก็รู้สึกว่าพอสุดท้ายแฟนคลับจริง ๆ เขาจะเข้าใจว่าเอ้ยเอ่ออันไหนกลุ่มไหนที่ไม่เข้าใจจริง
อืม
ๆ จะเอาแต่ความคิดตัวเองเราก็ต้องปล่อย
อืม
แต่แฟนคลับที่ที่แบบพูดคุยกันรู้เรื่องเขารู้ว่าอะไรควรจะทำอะไรไม่ควรทำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็สนับสนุนอิงล็อตต่อไปเพราะเขาก็รู้สึกว่าจริง ๆ มันก็เป็นอย่างเงี้ยมา
อืมในเรื่องอ่า
แต่ไหนแต่ไร อืมความเป็นธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเรื่องของการปกติของการทำงาน
เพราะหลายคนเขาก็มองว่าหยดฝนกลิ่นสนิมเนี่ยคือมันแบบ มันเป็นคนอื่นได้ไหมที่มาคู่กับอิงฟ้าทำไมจะต้องแบบเป็นชาล็อตอย่างเดียวตลอดอะไรอย่างเงี้ย
โอ้จริง ๆก็อยากให้อยากให้ทุกคนได้ลองดูผลงานของน้องน้องก็มีความพัฒนามากขึ้น
อืม
จากตอนแรกที่เราเห็นเรื่องที่เล่นเรื่องแรกด้วยกัน พอมาเล่นเรื่อง Love Bully อย่างเงี้ยเราก็เห็นพัฒนาการของเขาว่าเขา
อืม
เล่นได้ดีขึ้น ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามดูว่าในเรื่องต่อๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองเปิดเปิดใจเปิดโอกาสให้ดูว่าว่าเขาจะเล่นออกมาเป็นหมอลำได้เก่งแค่ไหน
ทั้งปีเนอะสำหรับการแสดงของเราปีนี้ให้ชม
เออ <laughs>
มีอะไรฝาก
ฝาก The Paradise of Tone ด้วย
เลยฝากหน่อยมีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างอ่ะ
ที่จะที่จะเป็นต่อไปต่อไปต่อไปใช่ไหมพ่อ
เออ
ตอนนี้ก็ที่ on air อยู่ก็คือ Love Bully ค่ะ ทั้งช่องวัน
อ่า
สามสิบเอ็ด นะคะ
อ่า
ทุกวันศุกร์แล้วก็ในเดือนสิงหาคมนี้วันที่ สิบเก้า ก็น่าจะเชิญพี่ๆสื่อไปด้วยไปรอบกาล่า
อ่า อ่
เอ
ก็คือ
า
อ
The Paradise of Tone อันนั้นก็คือเล่นคู่กับเจฟซาเตอร์โหอันนั้น
อ่า อ่า
อ่า
หนูให้เป็นแบบยากที่สุดของ
อ่า
เออ
ปีนี้เลยนะคะ
อ่า
ก็อยากให้ทุกคนติดตามดู
สวัสดีค่ะ
แล้วก็เรื่องต่อไปค่ะ ก็คือที่กำลังจะถ่ายทำกันในเดือนหน้านี้ก็คือ The Paradise เอ่อ The ฝนกลิ่นสนิม
อ่า
ที่เล่นคู่กับน้องชาล็อตแล้วก็มีอีกหลากหลายคนในเรื่องนี้ก็อยากให้ทุกคนติดตามของ
อ่า อ่า
ที วี Thunder อะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจรวมถึงคิวละครที่จะได้ถ่ายในปีหน้า ก็รอดูว่าบอส
อืม ว่าบอส
ป๊าป๊า
จะใจอ่อน
จะใจอ่อนไหม
ว่ายังไง โอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ